ก็ ข้อ 4.8 บอกชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่พื้น นะครับ สังเกตเห็นนกบิน นกบินยังไงดี นกแบบนี้แล้วกัน นกบิน นะครับด้วยความเร็ว 6t กำลัง2บวก 1i ลบ 2tj บวก 5k ถ้าตำแหน่งเริ่มต้นของนก นะครับ เท่ากับ 3i บวก j หาตำแหน่งของนกณเวลาใดๆตำแหน่งนกเริ่มต้นก็คือ r0 นะครับความเร็วมีค่าตามสมการนี้ นะครับ หาตำแหน่งณ เวลาใดๆก็ จาก v เท่ากับ dr by dt โจทย์ให้ข้อมูลความเร็วมา เราต้องการหาตำแหน่งทำยังไง เราก็ dr เท่ากับ v dt แล้วทำไงต่อ ก็ integrate ทั้งสองข้าง เนาะ เรา integrate ทั้งสองข้างแทนลิมิตล่างของตำแหน่งคือ r0 เพราะว่าตำแหน่งเริ่มต้นไม่ใช่0เนาะต้องระวัง integrate ทางด้านขวา integrate 6t กำลัง2บวก 1i ลบ 2tj บวก 5k นะครับ integrate พจน์หน้าได้อะไรครับ 6t กำลัง2ได้ 2t กำลัง3 integrate 1ได้ t integrate ลบ 2t ได้ ลบ t กำลัง2 integrate 5ได้ 5t นะครับแล้วก็แทนลิมิต 0 ถึง t ส่วนทางด้านซ้าย integrate dr ได้ r แทนลิมิต r กับ r0 นะแล้วเราก็แทน r0 ลงไป r0 ของเราคืออะไร r0 ของเราคือ จำได้เนาะไปดูหน้าที่แล้ว r0 คือ 3i บวก j นะครับ นั้นตรงนี้ที่เหลือก็ เราก็ได้สมการนี้ออกมา เราก็บวกลบเวกเตอร์ธรรมดา นะ เราก็จะได้ตำแหน่งออกมามีค่าเท่ากับ 2t กำลัง3บวก t บวก 3i ลบ t กำลัง2ลบ i j บวก 5tk เป็นคำตอบ หาตำแหน่งได้แล้ว ต่อไป หาความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลา 1-2 วินาทีทำยังไง เราหาความเร็วเฉลี่ย ก็คือเราต้องหา ตำแหน่งที่เวลา2วินาทีลบตำแหน่งที่เวลา1วินาที หารด้วย เดลต้า t นะก็คือ2ลบ1ตำแหน่งที่เวลา2วินาทีเราก็แทนค่า t เท่ากับ2ลงในสมการตำแหน่งที่เวลา1วินาทีเราก็แทนค่า t เท่ากับ1ลงในสมการของตำแหน่ง เราก็ได้ที่1วินาที r มีค่าเท่ากับ 6i บวก 5k ที่เวลา2วินาที มีค่าเท่ากับ 21i ลบ 3j บวก 10k เสร็จแล้วแทนค่าไปในสมการความเร็วเฉลี่ยนะ เราก็จะได้ 21i ลบ 3j บวก 10k ลบด้วย 6i บวก 5j ก็จะได้ออกมาเป็น 15i ลบ 3j บวก 5k หน่วยเป็นเมตร per sec อันนี้คือความเร็วเฉลี่ยในช่วงเวลา 1-2 วินาที ถามหาความเร่ง ทำยังไง เรามีสมการความเร็ว ความเร่งก็คือ dv by dt นะความเร่งก็คือ dv by dt ก็ diff สมการความเร็ว diff 6t กำลัง2บวก1ก็ได้ 12t diff ลบ 2t ก็ได้2 diff 5ได้0นั้นเราได้ความเร่งออกมามีค่าเท่ากับ 12ti ลบ 2j เมตร per sec square โอเคนะ ข้อ 4.9 จะเป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แบบสัมพัทธ์แล้ว นะครับ โจทย์บอกว่ามีนักเรียนคนหนึ่ง นะครับ ขี่จักรยาน ด้วยความเร็ว 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เขามองเห็นฝนตก นะ ทำมุม 80 องศาเทียบกับแนวดิ่ง นะครับอันนี้คือความเร็วที่สังเกตโดย คนนี้เนาะ จากข้อมูลนะครับ ผมเขียนเป็นความเร็ว S ก็คือแทน S ก็คือ student นะ E ก็มาจาก Earth R ก็คือ rain นะครับ ความเร็วของนักเรียนเทียบกับโลก คือ 8 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ ให้เขาเคลื่อนที่บนพื้นราบนะก็ เวกเตอร์ I เขามองเห็นฝนตก นะครับ ทำมุม 80 องศากับแนวดิ่ง งั้นแสดงว่า เขาก็จะมองเห็น ฝนเทียบกับตัวเขา นะฮะทำมุม 80 องศาเราได้ความเร็วของฝนเทียบกับตัวเขามีค่าเท่ากับ 8 หารด้วยไซน์ 80 องศา โอเคไหม นั้นเราก็จะได้ เขามองเห็นฝน ขณะที่เขาขี่จักรยานเนี่ยเขามองเห็นฝนตกมาด้วยความเร็ว 8.12 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะนั่นคือความเร็วที่เขาสังเกต โจทย์ถามอีกอันหนึ่งถามแล้วถ้าเขาหยุดจักรยาน ความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ โดยข้อมูลโจทย์บอกว่า ถ้าเขาหยุดรถฝนก็จะตกในแนวดิ่งก็คือแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะฝนน่ะ มันตกมาตรงๆ นะฝนตกมาในแนวดิ่งตรงๆ จาก โทษทีเมื่อกี้ยังไม่หมด เมื่อกี้หาขนาดของความเร็วเฉยๆเนาะ แต่จากข้อมูลนั้นเราจะได้ว่า ความเร็วของฝนที่นักเรียนสังเกตได้ก็จะมีค่าเท่ากับ -8i ลบ 8.12 โคไซน์ j นะ อันนี้คือความเร็ว ของฝน ที่เขาสังเกตได้ ถามความเร็วของโลกโทษทีความเร็วของฝนที่เทียบกับโลกล่ะจะมีค่าเท่าไหร่ ความเร็วของฝนที่เทียบกับโลกก็จะมีค่าเท่ากับ ความเร็วของฝนที่เทียบกับนักเรียน ทำมุมโคไซน์80 องศา นะ นั่นก็จะมีค่าเท่ากับ 8.12 โคไซน์ 80 หรือมีค่าเท่ากับ 1.41 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง นะนั่นคือเราได้ ความเร็ว ของฝนที่ตกลงมาในแนวดิ่งเทียบกับโลกมีค่าเท่ากับ ลบ 1.41 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะก็คือตกมาในแนวดิ่ง ข้อ 4.10 บอกว่า ขาวเดินด้วยความเร็ว 3 เมตรต่อวินาทีในแนวแกน x และ j สังเกตเห็นฝนตกโทษทีใน 3 เมตรต่อวินาที ตามแนวแกน x แล้วก็ 2 เมตรต่อวินาทีตามแนวแกน y นะก็คือบนพื้นโลกนะอยู่ในระนาบ x y เห็นฝนตก นะครับ ด้วยความเร็ว 1 เมตรต่อวินาทีตามแนวแกน y ลบ 4 เมตรต่อวินาทีตามแนวแกน z นะครับก็คือมองเป็นเวกเตอร์นั่นเอง แล้วก็ขาวสังเกตเห็นแดงวิ่งด้วยความเร็ว 2 เมตรต่อวินาทีตามแนวแกน x ลบ 2 เมตรต่อวินาทีตามแนวแกน y ถามว่าแดงจะสังเกตเห็นฝนตกด้วยความเร็วเท่าไหร่ อ๋อผมลืมพูดถึงไปเนาะ นิสิตรู้ใช่ไหมสับการเขียนตัวห้อย เนี่ยในข้อนี้ขอไข่คือขาวนะลอลิงหมายถึงโลก นะ ฝอฝาคือฝนเนาะดอเด็กคือแดง นะ เรามี4อย่างเนาะ ข้อมูลที่1ขาวเดิน ด้วยความเร็วเท่านี้นั่นคือความเร็วของขาวเทียบกับโลก นะเราถือว่าโลกหยุดนิ่ง นะโลกเป็นกรอบอ้างอิง เทียบกับระบบที่เราสนใจ นะ ความเร็วของขาวเทียบกับโลกคือ 3i บวก 2j ขาวมองเห็นฝนตกด้วยความเร็วนี้นั้นความเร็วของฝนเทียบกับขาว นะครับคือ j ลบ 4k นะครับความเร็วของฝนเทียบกับขาว และขาวก็เห็นแดง นะครับ การเขียนสับสคริปต์นะ ก็คือความหมายคือ ความเร็ว ของ A ที่ เทียบ กับ B หรือ B เป็นผู้สังเกต นะครับ การเขียนสับสคริปต์แบบนี้2ตัวนะครับ ความเร็วของแดงเทียบกับขาวคือ 2i ลบ 2j นะครับแล้วก็ความเร็ว โจทย์ถามหาเลยครับ ถามหาว่า ถ้าทั้งสองคนหยุด จะสังเกตเห็นฝนตกด้วยความเร็วเท่าไหร่ ก็คืออะไรครับ ถามว่า ความเร็วของฝน ถ้าทั้งสองคนหยุดก็คืออะไรครับทั้งสองคนมีความเร็วเท่ากับโลก ก็คือไว้ง่าย จะเห็นความเร็วของฝนเทียบกับโลกเท่ากับเท่าไหร่แค่นั้นเอง จากข้อมูลตรงนี้เรารู้ v ของขาวเทียบกับโลก v ของฝนเทียบกับขาว v ของแดงเทียบกับขาว นะครับ อ๋อโทษทีคำถามแรกก่อนเนาะคำถามแรกคือ แดงจะเห็นฝนตกด้วยความเร็วเท่าไหร่ ก็คือ ความเร็วที่ ฝนตกสังเกตโดยแดง ถ้าเราพิจารณาจากตัวแปร เราไม่รู้ ความเร็วของฝนเทียบกับโลกโดยตรง แต่เรารู้ความเร็วของฝน ที่สังเกตโดยขาว และเรารู้ความเร็วของแดง ที่สังเกตโดยขาว ถูกไหมนั้นเราสามารถบอกได้ว่าความเร็วของฝนที่สังเกตโดยแดงก็คือความเร็วของฝนที่สังเกตโดยขาวนั่นเอง โทษทีความเร็วของฝนที่สังเกตโดยขาวลบความเร็วของแดงสังเกตโดยขาวเพราะอะไรเพราะถ้าคุณเขียนอยู่รูปของเวกเตอร์ คุณมี A B C คุณก็จะได้ AC AB BC คุณจะได้ AC เท่ากับ AB บวกด้วย BC ถูกไหมครับหรือ AC เท่ากับ AB ลบด้วย CB มองออกไหม นั้นมันก็คือ logic เดียวกับอันนี้เนาะ นะนี่คือการเขียนเวกเตอร์สัมพัทธ์ อย่าไปจำนะถ้าคุณจะจำให้นึกถึงเวกเตอร์คุณเขียนการบวกเวกเตอร์เนี้ย แล้วคุณจะเข้าใจสมการนี้เอง อย่าไปท่องจำอะไรถ้าคุณท่องจำสับสน นะครับ นึกภาพการบวกเวกเตอร์ คุณมีสามเหลี่ยมเนี่ย A B C คุณก็จะเห็นเองเวกเตอร์ AC AB BC เนี่ยเป็นยังไงนะและการเขียนอันนี้คือแบบเดียวกับการเขียน subscript ของความเร็ว นั้นจากข้อมูลตรงนี้ เรารู้ความเร็วของฝน เทียบกับขาวก็คือ J ลบ 4K เรารู้ความเร็วของ แดงเทียบกับขาวคือ 2i ลบ 2j นะครับเราเอาเวกเตอร์2อันนี้มาลบกันเราก็จะได้ เท่าไหร่ครับ ลบ 2i ลบ 2j ลบลบกลายเป็นบวกกลายเป็นบวก 3j แล้วก็ลบ 4k ดังนั้น ความเร็วของฝนที่แดงสังเกตได้คือ ลบ 2i บวก 3j ลบ 4k หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที นะ ถ้าทั้งสองคนหยุดคืออะไรครับทั้งสองคนหยุดก็คือถ้าสองคนหยุดนิ่งก็คือหาความเร็วของฝนเทียบกับโลกนั่นเอง ความเร็วของฝนเทียบกับโลกเราหาได้จากความเร็วของฝนที่ขาวสังเกต แล้วก็ความเร็วของโลกเทียบกับขาว ถูกไหม หรือความเร็วของขาวเทียบกับโลกอันเดียวกันสลับไปสลับมาได้ นะ ดังนั้น ความเร็วของฝนเทียบกับโลกก็คือความเร็วของฝนเทียบกับขาวบวกกับความเร็วของขาวเทียบกับโลก ความเร็วของฝนเทียบกับขาวคือที่ขาวสังเกตคือ J ลบ 4K ความเร็วของ ขาวเทียบกับโลกคือ 3i บวก 2j สองอันนี้รวมกันเราได้อะไรครับ 3i บวก 3j ลบ 4k นะครับดังนั้นความเร็วของฝนเทียบกับโลกก็คืออันนี้ โอเคไหม การเขียนเวกเตอร์สัมพัทธ์สำคัญเนาะเพราะจริงๆแล้ว เราจะใช้ตลอดไปเลย นะนั้นคุณต้องพยายามทำความเข้าใจอันนี้ โอเคนะ ตัวอย่างข้อสุดท้ายนะครับแบบฝึกหัดข้อสุดท้าย 4.11 บอกว่าชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนแพ ที่ลอย ตามน้ำจากทิศตะวันตก ไปตะวันออก ถ้าคุณเขียน เหนือใต้ ออกตกนั้นจากตะวันตกไปตะวันออกก็คือ ไปทิศนี้ นะแพลอยตามทิศนี้ด้วยความเร็ว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาใหม่ เขาสังเกตเห็นเรือลำหนึ่ง แล่นไปทางเหนือ นะครับด้วยความเร็ว 40 กิโลเมตร ต่อชั่วโมง นะ อันนี้คือ ความเร็วของเด็กชาย ที่สังเกตโดยโลก เทียบกับโลกนะ แล้วก็ เรือเนี่ย 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่จริงๆแล้วมันเป็น 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ สังเกตโดย เด็กผู้ชายที่อยู่บนเรือเอ้ยโทษทีเด็กผู้ชายที่อยู่บนแพ ที่เคลื่อนที่ตามแนวแกน x นะต้องระวังนะดังนั้น 40J เนี่ยเป็นความเร็วของเรือที่สังเกตโดยเด็กผู้ชาย ไม่ใช่ความเร็วของเรือเทียบกับโลกนะ เสร็จแล้วบอกว่าบนฝั่งเนี่ย มีเด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่เฉย ถามว่าถ้าเขายืนอยู่เฉยๆเขาจะสังเกตเห็นเรือด้วยความเร็วเท่าไหร่อันนี้คือคำถามที่หนึ่ง คำถามที่สองถ้าเด็กผู้หญิง วิ่งไปทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ก็คือ มีความเร็วลบ 20i เทียบกับโลก เขาจะสังเกตเห็นความเร็วเรือเท่าไหร่มี2อันเนาะกรณีที่1ก็คือ เด็กผู้หญิง เทียบกับโลกเนี่ยความเร็วเป็นศูนย์อยู่ นะอันนี้คือกรณีหนึ่งส่วนอันนี้คือกรณีที่สอง เมื่อเด็กผู้หญิงวิ่งไปทางทิศตะวันตก นะ กรณีที่หนึ่ง นะครับ ถ้าเด็กผู้หญิงอยู่เฉยๆนะครับ ก็คือ ไว้ง่าย ความเร็วเด็กที่เด็กผู้หญิงยืนอยู่เฉยๆสังเกตเห็นก็คือความเร็วของเรือเทียบกับโลกนั่นเอง นะครับ จากข้อมูลเราต้องการหาความเร็วของเรือเทียบกับโลก ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วของเรือเทียบกับเด็กผู้ชายลบกับความเร็วของโลกเทียบกับเด็กผู้ชาย หรือมีค่าเท่ากับ ความเร็วของเรือเทียบกับเด็กผู้ชายบวกกับความเร็วของเด็กผู้ชายเทียบกับเรือเทียบกับโลก นั้นเราก็จะได้ ความเร็วของเรือที่เทียบกับเด็กผู้ชายคือ 40J ความเร็วของเด็กผู้ชายเทียบกับโลกคือ 10i ดังนั้นเราได้ความเร็วของเรือเทียบกับโลกมีค่าเท่ากับ 40J บวก 10i นะครับ เป็นคำตอบข้อที่1ก็คืออันนี้ก็คือความเร็วของเรือ หรือว่าง่ายความเร็วของเรือที่สังเกตโดยเด็กผู้หญิงขณะหยุดนิ่ง ถ้าเกิดผู้หญิงวิ่งย้อนไปในทางทิศตะวันตกก็คือมีความเร็วลบ 20i นะครับ ความเร็วของเรือที่สังเกตโดยเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะมีค่าเท่ากับความเร็วของเรือเทียบกับโลกลบด้วยความเร็วของเด็กผู้หญิงเทียบกับโลก นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 40j ลบ 10i ลบด้วยลบ 20i หรือมีค่าเท่ากับ 30i บวก 40j หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นเอง มัน